เมืองงาม สามวัฒนธรรม ศูนย์ฮาลาลเลิศล้ำ ชนน้อมนำศรัทธา ถิ่นธรรมชาติงามตา ปัตตานี สันติสุขแดนใต้ ยินดีต้อนรับสู่หมู่บ้านยามู จังหวัดปัตตานี หมู่บ้านเล็กๆ ที่เต็มไปด้วยความงดงามของธรรมชาติ และวิถีชีวิตที่เรียบง่าย แต่สิ่งที่ทำให้หมู่บ้านยามูมีเสน่ห์มากยิ่งขึ้น คือการอยู่ร่วมกันของชาวพุทธและมุสลิม ที่เคารพในความแตกต่างและอยู่ร่วมกันอย่างมีความสุขค่ะ
ชาวพุทธน้อยลง ในยะลิงเนี่ย ไม่ถึงห้าเปอร์เซ็นต์นะชาวพุทธ ไม่ถึงห้าเปอร์เซ็นต์ มีอยู่แถวเนี้ยเนี่ยแถวเนี้ยแล้วก็ชุมชน เล็กๆเอ่อก็รู้จักกันหมดอ่ะ ในยะลิงเนี่ยเกือบยี่สิบชุมชน ที่เป็นชุมชนแบบชาวพุทธเล็กๆอยู่กันไม่กี่ครัวเรือน แต่ประเพณีแม้แต่ชาวพุทธน้อยลงเราก็พยายามรักษาไว้นะ งานชักพระนี่ใช่ไหมงานยิงเปล หรือวันสำคัญทางพุทธศาสนาสามวันหนึ่งวันวิสาขบูชาเป็นขึ้นสิบห้าค่ำเดือนหก วันมาฆบูชาที่จะถึงสิบห้าค่ำเดือนสามแล้วก็อาสาฬหบูชาสิบห้าค่ำเดือนแปด เนี่ยก่อนครับเคยไปดูงานมัสยิดที่ อยุธยา แปลกไหมเราอยู่นี่ เราไม่สามารถเข้าไปในมัสยิด ในสามจังหวัดได้ แต่อยุธยาได้ เขาก็พาพระไปดูพามุสลิม อะไรไปดูงานที่นั่น แล้วก็จะมีอะไรที่ที่สำหรับยืนเขาก็เห็นว่าพระขึ้นไปยืนบนนั้นได้นะแต่ที่สอนคนไอ้เนี่ยที่ขึ้นไปยืนข้างบนน่ะ คุตบะใช่ไหมเออนั่นแหละ แล้วและที่มันดีนะเราเราเอ๊ะมาทำที่วัดเราก็ได้นะ คือคนที่จะไปละหมาดเนี่ยเราก็เห็นว่าเขาจะมีแว่นตา ตั้งอยู่เต็มเลยในกระจกในตู้ แล้วก็ถามว่าแว่นตาเนี่ย <coughs> อ่านคัมภีร์กูอ่านไม่ได้เนี่ยก็ไม่เห็นก็เว้นเนี่ยใส่ แล้วมานั่งรอคนอื่นเพื่อจะละหมาดพร้อมกันใช่ไหม เนี่ยว่าจริงๆเนี่ยมุสลิมนี่น่าจะมาบวชเป็นพระมั่งก็ดีนะ
คนแถวนี้เขาไปออกเรือ ออกเรือทะเลรอบบ้านเรานี่นะ
อาชีพ ปลาแห้งของกะทำมากี่ปี
ทำมาตั้งแต่รุ่น รุ่นแม่
กะสั่งก่อน
แล้วก็สานต่อมาถึงรุ่นลูกรุ่นหลานแต่นี่แต่ของกะนี้รุ่นตระกูลเราใช่ไหมจะทำแบบนี้ทำกับโป๊ะทำปลาแห้ง ใช่
ก็ปลาแห้งมีปลาอะไรบ้างชนิดยังไง
อ๋อมีปลาเม็ดขนุนสลาหลังเขียวหางแข็ง แล้วก็อ่าบางทีก็จะมีปลาข้างเหลืองแล้วก็ปลาดาบด้วย นี่ทำเองจ้ะ
ทำเองทุกอย่าง
อันนี้ของพี่สาวทำรับเข้ามา อันนี้ก็รับเข้ามา จ้ะอันนี้ทำเอง
รายได้ต่อเดือน
ต่อเดือนใช่ไหม วันอ่าเอาเอาต่อวันก่อนนะ
ต่อวัน
ต่อวันนี้ถ้าช่วงเทศกาลนี้ก็จะเป็นพัน อ่าห้าพันหกพันก็มากหน่อยก็เกือบหมื่นถ้าแบบธรรมดานี่ก็อ่าจะสามพันสี่พัน
ประชุมอยู่ทุกวันใช่ไหม
ใช่อ่าปิดเหมือนกันมาช่วงอ่าปศ
เขาอยู่
ปิด เดือนหนึ่งปิดไปเลยเดือนหนึ่งทำอิบาดะห์
โอ้ดีเยี่ยมเลย